สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ซักผ้าอยู่บ้านแดดแรงมากวันนี้ก็เลยอยู่บ้านซักผ้าไม่ได้ออกไปไหน เมื่อเช้าก็โทรหาหมอหมอบอกว่าให้ ประมาณบ่าย 3ให้โทรหาค่ะ ก็เลยซักผ้าค่ะ แดดจัดเสร็จแล้วว่าจะรวบรวมขยะ จะเอาขยะออกไปขายด้วย นี่เราก็เลย นี่ซื้อน้ำนี่ ไหน นี่ไงน้ำ นี่เราซื้อน้ำ น้ำแพง นี่ค่ะขยะเราเยอะ นี่ ขยะ เวลาเราไปเราสอดเข้าไปมัน ถ้าเรามีตราตรงเนี้ยเนี่ย นี่ตราเนี้ย ถ้าไม่มีเอาตราออกอย่างนี้เราก็ขายไม่ได้ มันต้องมียี่ห้อนี้ด้วย พอสแกนเข้าไปปุ๊บ เราก็ขายได้นี่ นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ อันนี้ขวดเบียร์เขา เบียร์มันต้องมีตรานี้ด้วยนี่ ตรา นี่น้ำ นี่น้ำเราอะ นี่น้ำ ขวดน้ำต้องมีตรานี้ด้วย ถ้างั้นก็ขายไม่ได้ นี่ก็ประมาณ25 เซนน่ะ25 เซน25 เซน4 ขวด1 ยูโรอ่ะ ก็คือเหมือนว่าเราเอาพลาสติกไปแลกเหมือนลดโลกร้อนน่ะ เหมือนลดโลกร้อนค่ะนี่ค่ะนี่มันต้องมีตรานี้ ค่ะถ้าไปขายไงเดี๋ยวจะ ให้ดูนะคะ นี่บริเวณบ้านวันนี้ก็แบบ แดดออกมากเลย แดดแรงค่ะซักผ้าเฟรดอยู่ในบ้าน เฟรดอยู่ในบ้านค่ะ ซักผ้าค่ะแดดจัดวันนี้ นี่เราเอาขยะไว้ข้างในนู่นข้างขยะขวดน้ำนั่น ค่ะคลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ